อุปกรณ์ฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับยุคโลกาภิวัตน์ หากคุณเข้าใจวิธีการใช้สิ่งนั้นแหละคือไม้เด็ดเคล็ดลับที่เหนือความคาดหมายแน่นอน บ้านที่มีปัญหาเรื่องสายตา บ้านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะบ้านที่มีปัญหาเรื่องการเก็บเงินไม่อยู่ คุณควรไปดูอุปกรณ์ชนิดนี้ในห้องครัว หากคุณติดไว้แบบนี้ ปีทั้งปีคุณเก็บเงินไม่ได้แน่นอน อุปกรณ์ฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับยุคโลกาภิวัตน์ ปัจจุบันนี้อย่างที่เราเคยออกไปหลายๆเทปเราบอกว่าโลกได้เปลี่ยนไป อุปกรณ์ฮวงจุ้ยก็เปลี่ยนตาม หรือสิ่งที่เหนี่ยวนำพลังงานฮวงกับจุ้ยก็เปลี่ยนไป หากคุณเข้าใจถึงวัตถุสิ่งของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ยุคโลกาภิวัตน์ได้มีการพัฒนาขึ้นมา หากคุณเข้าใจวิธีการใช้สิ่งนั้นแหละ คือไม้เด็ดเคล็ดลับที่เหนือความคาดหมายแน่นอน ในเทปนี้เราจะมาอธิบายอุปกรณ์ฮวงจุ้ยรุ่นใหม่ หรืออุปกรณ์รุ่นใหม่ที่หลายๆบ้านมีไว้แต่ไม่รู้ว่ามันคืออุปกรณ์ฮวงจุ้ยอย่างยอดเยี่ยม คือพัดลมดูดอากาศ พัดลมดูดอากาศมีทั้งพัดลมที่ดูดพลังงานภายในออกสู่ภายนอก และพลังงานภายนอกสู่ภายใน แต่ในเทปนี้เราจะมาแนะนำกับการเสริมตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งในบ้าน เช่นตำแหน่งห้องครัว ห้องครัวกับบ้านรุ่นใหม่ คุณจะเห็นว่ามีพัดลมดูดอากาศ เราแนะนำว่าพัดลมดูดอากาศในห้องครัว ควรจะเป็นพัดลมดูดอากาศที่ดูดพลังงานภายในออกสู่ภายนอกเท่านั้น คุณไม่ควรจะติดให้เป็นสองระบบ เพราะคุณอาจจะเผลอเอาพลังงานภายนอกเข้ามาสู่ภายในได้ บ้านที่มีปัญหาเรื่องสายตา บ้านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะบ้านที่มีปัญหาเรื่องการเก็บเงินไม่อยู่ คุณควรไปดูอุปกรณ์ชนิดนี้ในห้องครัว ก็คือพัดลมดูดอากาศ บ้านที่เก็บเงินไม่อยู่ พัดลมดูดอากาศในห้องครัวร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือพัดลมที่ทำได้สองระบบ ดูดภายในออกสู่ภายนอก และยังนำพลังงานภายนอกเข้ามาสู่ภายใน หากคุณติดไว้แบบนี้ ปีทั้งปีคุณเก็บเงินไม่ได้แน่นอน ในทางตรงกันข้าม หากคุณดูดพลังงานภายในออกสู่ภายนอก พัดลมดูดอากาศในห้องครัวนี้จะเป็นพัดลมที่ดึงพลังงานร้ายที่เกิดขึ้นในห้องครัวให้ออกสู่นอกบ้านแบบรุนแรง ถ้าคุณไปติดพัดลมดูดอากาศที่ดูดพลังงานภายในออกสู่ภายนอกในด้านเดียว มันจะทำให้คุณเก็บเงินได้มากขึ้น อันนี้เกิดมาจากสถิติ แล้วการคำนวณพลังงานฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซาน มาตั้งแต่ชั้นรุ่นบรรพบุรุษเราจนถึงรุ่นเรา ที่มีการจดสถิติและใช้อุปกรณ์ชนิดนี้กับการแก้ไขการเก็บเงินไม่อยู่ รวมถึงการแก้ไขคนที่เส้นเลือดในสมองตีบด้วยนะ เราใช้ระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาน กับพัดลมดูดอากาศในการแก้พลังงานชีวิต เกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดในสมองตีบได้ผลอย่างชัดเจน มันทำให้เส้นเลือดในสมองหรือเส้นเลือดในร่างกายไม่ตีบตันในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาน แต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าถ้าเกิดกินของมันของเค็มของนู่นนี่นั่น ที่สร้างพลังงานให้เส้นเลือดหรือเกิดเรื่องสุขภาพขึ้นมา อันนั้นคือสิ่งที่คุณมองเห็น แต่ในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานบอกว่าหากคุณทำสิ่งนี้ ตัวคุณเองจะไม่ชอบกินของเค็มโดยอัตโนมัติ ไม่เชื่อคุณลองดู ง่ายๆ ลองเลย หากคุณติดพัดลมให้ดูดอากาศออกสู่ภายนอกด้านเดียว มันจะทำให้คนในบ้านไม่กินเค็มโดยอัตโนมัติ เพราะมันสร้างพลังงานฮวงจุ้ยไม่เสริมความร้อนในร่างกาย เมื่อเราร่างกายในตัวไม่ร้อน เราจะไม่กินเกลือที่ทำความเย็นลงตัวแน่นอน นี่คือระบบชี่ในวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเคล็ดลับไม้เด็ดอุปกรณ์ฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาน ในเทปนี้พัดลมดูดอากาศเป็นเรื่องที่คุณคิดไม่ถึง เราสังเกตว่าตั้งแต่เราพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางฮวงจุ้ยมา มีสมาชิกหลายๆคน แนะนำว่าเป็นข้อดีและเขาอยากรู้ ทุกคนอยากรู้ เราเลยพยายามหาสิ่งที่เป็นเครื่องมืออุปกรณ์ทางฮวงจุ้ยที่คุณใช้ในชีวิตประจำวัน เอามาอธิบายให้คุณมองเห็นเป็นภาพลักษณ์เป็นรูปธรรม เพื่อคุณจะได้ไปทำความเข้าใจอุปกรณ์เหล่าเหล่านั้น รวมถึงสิ่งที่คุณใช้ต่างๆอยู่เหล่านั้น ให้เป็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุด ในเทปนี้ถือเป็นเคล็ดลับไม้เด็ดในระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานที่คุณเอาไปบอกลูกหลานในวันหน้าได้อย่างแน่นอน สวัสดี